ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยครับวันนี้ก็มีข่าวอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมมีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับพี่น้องในรัฐฉานภาคเหนือรัฐกะฉิ่นนะครับทหารมินอองไลน์นะครับกองพันที่ห้าสองห้านะครับเคลื่อนขบวนเข้าไปในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับพี่น้องมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องใกล้ๆกับรัฐกะฉิ่นกองพลที่หกนะครับทหารกะฉิ่นหรือ เค ไอ เอ ร่วมกับทหารโกก้างนะครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับพี่น้องสู้รบกับทหารมินอองไลน์เมื่อวานนี้ก็มีทหารมินอองไลน์นะครับได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปหลายคนหลายนายด้วยกันนะครับทหารมินอองไลน์ได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องมีรถอยู่หลายสิบคันด้วยกันนะครับที่เข้ามาในรัฐกะฉิ่นนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นทหารมินอองไลน์ก็ได้ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงเข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีพี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ ห้าหก คนหรือเสียชีวิตไปสามคนด้วยกันนะครับพี่น้องชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีตายกันนะครับเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ได้ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงเข้ามาตกใส่ในหมู่บ้านนะครับทหารกะฉิ่นกองพลที่หกก็ซุ่มโจมตีนะครับทหารมินอองไลน์เป็นผู้พันอยู่สองคนนะครับที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับแต่ก็มีคลิปวิดีโออยู่นะครับพี่น้องไม่สามารถเอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเนื่องจากว่ามันรุนแรงเกินไปนะครับมีทหารมินอองไลน์ นอนตายเฮเวอร์เฮเวอร์นะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็พี่น้องชาวบ้านก็ต้องหลบหนีกันนะครับสู้รบกันประมาณสองชั่วโมงด้วยกันนะครับพี่น้องทหารมินอองไลน์ก็เข้ามาในหมู่บ้านนะครับพี่น้องก็มาจับพี่น้องชาวบ้านไปอีกสี่คนด้วยกันนะครับเป็นผู้หญิงล้วนๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าทหารมินอองไลน์จับกลุ่มน้องๆเขาไปทำไมนะครับทหารกะฉิ่นก็บอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นนะครับบอกว่าทหารมินอองไลน์ก็แอบเสริมกองกำลังเข้ามาหลายพื้นที่หลายเส้นทางด้วยกันนะครับตามป่าตามเขานะครับทหารกะฉิ่นหรือทหารโกก้างนะครับที่ร่วมมือกันสู้รบกับทหารมินอองไลน์ก็ยึดอาวุธทหารมินอองไลน์เยอะแยะมากมายนะครับมีอาวุธหรือระเบิดอะไรต่างๆนะครับที่ทหารมินอองไลน์ได้เสริมกองกำลังเข้ามานะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านนี้ก็มีฐานทัพมินอองไลน์อยู่แต่ทหารกะฉิ่นกองพลที่หกนะครับมีการไปยึดฐานทหารมินอองไลน์ได้ด้วยนะครับสู้รบกันประมาณสองชั่วโมงมีพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ได้รับความเสียหายอยู่ฝั่งเดียวนะครับทหารมินอองไลน์ก็ได้เสียชีวิตไปหลายนายบาดเจ็บอีกหลายคนด้วยกันนะครับพี่น้องตรงนี้ก็เป็นเขตทหารกะฉิ่นนะครับที่ปกครองในพื้นที่นะครับทหารมินอองไลน์ก็อยากเข้ามา สร้างฐานที่มั่นต่างๆนะครับในรัฐกะฉิ่นแนวชายแดนของจีนนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังไม่เลิกลานะครับทหารมินอองไลน์ก็เสริมกองกำลังเข้าไปหลายพื้นที่นะครับมีรถขบวนทหารมินอองไลน์อย่างเยอะแยะมากมายนะครับดูๆแล้วก็เกือบร้อยคันนะครับพี่น้องที่เข้าไปในรัฐกะฉิ่นนะครับมีหลายพื้นที่หลายทางด้วยกันนะครับทหารมินอองไลน์ก็ยังไม่ยอมถอยให้กับทหารกลุ่มอื่นๆได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง มีอีกประเด็นครับพี่น้องเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาก็มีทหารมินอองไลน์ได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในรัฐสกายก็มีการเผาบ้านเผาเมืองเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์รู้ว่าหมู่บ้านนี้มีกลุ่ม ซี ดี เอ็ม อยู่คนหนึ่งนะครับที่เป็นคุณครูอยู่ในหมู่บ้านนะครับทหารมินอองไลน์ก็ได้เสริมกองกำลังเข้าไปประมาณสามร้อยนายด้วยกันนะครับเพื่อเข้าไปจับกลุ่มหัวหน้าคนนี้นะครับแต่ก็จับไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าหัวหน้าคนนี้หลบหนีไปก่อนนะครับพี่น้องทหารมินอองไลน์ก็ได้ใช้ไฟเผาบ้านนะครับในหมู่บ้านตินตานะครับพี่น้องมีอยู่ สองพัน หลังคาเรือนะครับที่หมู่บ้านนี้ก็หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันครับพี่น้องแต่ทหารมินอองไลน์ก็ได้เอาไฟจุดเผานะครับประมาณยี่สิบหลังคาเรือด้วยกันนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านก็ต้องหลบหนีกันทันทีนะครับทหารมินอองไลน์ได้ใช้ปืนใหญ่หรือยิงปืนอยู่ในหมู่บ้านนะครับกับกลุ่มน้องๆเยาวชนไปหลายคนด้วยกันนะครับที่ในหมู่บ้านหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้ประกาศร่วมมือกันนะครับมีอยู่สิบสองกลุ่มด้วยกันนะครับที่จะมาร่วมมือกันต่อสู้กับทหารมินอองไลน์ในเขตสกายนะครับพี่น้องก็มีหลายกลุ่มหลายเชื้อชาตินะครับแต่พี่น้องชาวบ้านตอนนี้ก็หลบหนีกันไปอย่างเยอะแยะมากมายนะครับที่ในหมู่บ้านเนื่องจากว่าทหารมินอองไลน์ได้จับพี่น้องชาวบ้านไปหลายคนด้วยกันนะครับที่ในหมู่บ้านรัฐสกายนะครับพี่น้องมีการเผาบ้านกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับทหารมินอองไลน์ก็สามร้อยนายนะครับที่เดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อไปจับกลุ่มกลุ่ม ซี ดี เอ็ม นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับวุ่นวายกันเกิดขึ้นอย่างร้อนนะครับพี่น้องในรัฐสกายหมู่บ้านตินตานี่ก็เป็นกลุ่ม ซี ดี เอฟ อยู่นะครับพี่น้องก็มี ซี ดี เอ็ม ด้วยนะครับที่ทหารมินอองไลน์ได้วางอาวุธหรือมาขอร่วมด้วยนะครับก็มีหลายคนด้วยกันนะครับที่เป็นหัวหน้าใหญ่ๆก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ครับแต่ทหารมินอองไลน์ก็เสริมกองกำลังเข้ามาเพื่อจะมาจับตัวหัวหน้า ซี ดี เอ็ม นะครับแต่จับไม่ได้สักคนนะครับเขาก็หนีไปก่อนนะครับพี่น้องมีทหารมินอองไลน์ก็ได้เอาไฟจุดบ้านของเขาไหม้จนหมดนะครับพี่น้องหมู่บ้านตินตานี่ก็ตอนนี้ก็เหมือนบ้านร้างนะครับพี่น้องไม่มีคนต้องอพยพหนีกันไป ในรัฐสกายนะครับพี่น้องในหมู่บ้านต่างๆทหารมินองไลมีอยู่สามร้อยนายนะครับเต็มหมู่บ้านไปหมดครับตอนนี้มีคนเฒ่าคนแก่นะครับหนีไปไหนไม่ได้นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านก็มีทหารมินองไลเอาไฟจุดเผาบางคนก็เสียชีวิตไปด้วยนะครับพิการนะครับออกไปไหนไม่ได้ทหารมินองไลก็ได้เอาไฟจุดเผาบ้านพี่น้องประชาชนก็ได้เสียชีวิตไปหลายคนด้วยกันนะครับ แต่กลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มต่างๆนะครับสิบสองกลุ่มก็มาร่วมมือกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะต่อสู้กับทหารมินองไลอย่างดุเดือดด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ กลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้ประกาศให้กับพี่น้องชาวบ้านหรือหมู่บ้านต่างๆนะครับในรัฐสกายบอกให้เจมอาหารการกินหรือเจมยารักษานะครับ เพื่อหนีสงครามในรัฐสกายนะครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่มจะต่อสู้กันครั้งใหญ่นะครับพี่น้องกลุ่มน้องๆเยาวชนก็พร้อมที่สู้รบกับทหารมินองไลนะครับในรัฐสกายวันสองวันนี้ก็อาจจะรูเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเนื่องจากว่ากลุ่มน้องๆเยาวชนสิบสองกลุ่มด้วยกันนะครับที่มาร่วมมือกัน หลายหมู่บ้านหรือหลายที่หลายทางหลายเมือง
喂，跳步跳步跳步，开别跑一个。
ในรัฐสกายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็มีหลายกลุ่มด้วยกันที่น้องๆเยาวชนจะมาสู้กับทหารมินองไลนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่า
喂，这退开，别退开，别退开。上跳步上，跳步给你这个我才给你。没没没，开始多，现在不来了。